ทำคลิปเลยว่าแอนนุกกี้
นะครับสั่งสมสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีในวันนี้นำความสุขมาให้
มันจะย้อมครามผสมเปลือกไม้
ครับ
ยังไม่
มี
ตอนนี้
จบยังไม่จบ
โอกาสเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
ครับนี้ก็กำลังดู
นุกจะบอกว่า
ในความมีน้ำจิตน้ำใจของพี่น้อง
ถ้าพี่นัทไม่พานุกออกจากตรงนี้เนี่ยสงสัยนุก
ครับ
ทุกทุกท่านนะครับ
จะจะเสียตังค์เยอะค่ะพี่พี่
ขอบคุณหลายๆนะครับเชิญเชิญ
อ๋อ
อุ้ยลายนี้นะ
ครับ
ครับ
สวย
มีโอกาสจะมาทนุบำรุงพุทธศาสนาเนาะพี่น้องชาวไทยพุทธเราเท่านั้นที่จะช่วยกันได้
แต่มี สายโทรมานะครับ
การกุศล ทูลสิริสวัสดิ์เสริมเพิ่มมงคล
อ้าว ถ่ายนุกเหรอ
ให้ท่านพ้นอาถรรพ์นิรันดร์กาลแม้มีทุกทุกหมดจิตสดใสเด้อแม้มีภัยภัยพ่ายมาลาย
ตอนนี้ออกจากโรงผ้าครามไม่ได้เลยค่ะพี่พี่
แม้มีโรคโรคหายพ่ายสินทาน
คือ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
สุขสมสารสมหวังทั้งปีเทิน
เดี๋ยวรอพี่อดิศรมาเลือกว่าแกจะ
สาธุในบุญในกุศลนะครับวันนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มีโอกาสเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับสั่งสมสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีในวันนี้เด้อนำความสุขมาให้นะครับขอบคุณหลายๆที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
ชอบลายไหนนะคะ อันนี้นะคะนุกให้ดูลายนี้นะคะ เดี๋ยววางอันนี้ไว้ก่อน อันนี้เป็นผ้าพันคอนะคะ
ในการสั่งสมบุญในวันนี้นะครับทุกกำลังจิตกำลังใจเด้อทุกกำลังบุญกำลังกุศลทุกกำลังความศรัทธาของพี่น้องที่มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันเด้อสั่งสมสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีนำความสุขมาให้
แบบนี้ นี่ค่ะ แต่นุกว่าพี่อดิศรต้องเอาลายนี้เพราะว่า นางชอบสีสัน แน่ๆนุกเดาเอาผืนนี้แน่ๆเพราะว่านางชอบ
สาธุในบุญในกุศลนะครับ ขอบคุณหลายๆ
อะไรที่มันมีสีสัน
อำนวยอวยพรให้ประสบแต่ความสุขความเจริญครับ
เดานะ
วันนี้ขอบคุณในทุกกำลังจิตกำลังใจครับ
มาดูผืนนี้ค่ะอุ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ สวยไหมคะดูลาย
พี่น้องที่มีโอกาสได้เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะเดินทางมาถึง
ผ้านี่คือนุ่มมากเลยค่ะพี่พี่
ด้วยความเป็นบุญเป็นกุศลด้วยความศรัทธาที่มีต่อบวรและพุทธศาสนานั้นช่วยกันนะพี่น้องจะลงคุณความดีให้พุทธศาสนาของเรายังคงดำรงอยู่ได้ตลอดไปตราบชั่วกาลอวสานก็ได้สองมือของพี่น้องนี่นะครับโดยการอุ้มชูค้ำจุนโดยการทำบุญอย่างนี้นะครับเป็นการที่จะเชิดชูคุณความดีให้พุทธศาสนายังคงดำรงอยู่ได้ตลอดไปนะพี่น้องครับวันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อมีโอกาสเป็นบุญเป็นกุศลก็ขอกราบขอบคุณในความใจบุญใจกุศลและร่วมด้วยช่วยกันนะครับขอบคุณในทุกกำลังจิตกำลังใจนะครับของพี่น้องที่มีโอกาสได้เดินทางมานะครับวันนี้ทำบุญอย่ารู้ร้างสร้าง้กุศลอย่ารู้โรยครับในความใจบุญใจกุศล
อืม นุ่มมาก สองเมตร โอ พี่คะ ลายนี้ก็สวย
ทรัพย์สินสลิงคารส่งเราได้แค่โรงพยาบาล นะครับ
ลายนี้ก็สวย
ลูกหลานส่งเราได้แค่เชิงตะกอน นะครับแต่บุญอาจจะเป็นทุนเป็นรอนส่งเราได้ถึงภพหน้า
มีสีขาวด้วย สีขาวก็สวยค่ะสีขาว
ชาติหน้าอีกนะครับถือว่าเราทำบุญไว้บ่อยๆ
ผ้าคือนุ่มมาก
ทำบุญก่อนตัวตายไม่พลาดพลั้งไม่ต้องนั่งรอลูกหลานทำทานให้เพราะไม่รู้ว่าจะได้ในวันใดทำวันนี้ก่อนชีพวาย
ค่ะผ้าสีขาวนุ่มมาก ก็ มีสีครีมด้วยอันนี้เป็น
ได้ของจริงเลยนะครับ
เขาเรียกว่าสีอะไรคะ
นะครับเสริมบุญบารมีของท่านนะวันนี้เรียนเชิญได้เลยนะ
เป็นอันนี้เป็นสีเปลือกไม้
ตั้งจิตตั้งใจได้เดินทางมาวันนี้ท่านมาทำบุญที่นี่ผมจะรู้เลยว่าท่านมาจากไหนหมู่บ้านไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไรนะครับจะได้ประกาศเชิดชูคุณความดีให้แก่
อุ๊ย
นะครับหมู่บ้านตำบลอำเภอเขตแขวงของท่านและที่สำคัญครอบครัววงตระกูลของท่านผมจะได้ประกาศเชิดชูคุณความดีให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลาย
ลายนี้ด้วย ว้าวดูลายนี้
ได้ร่วมสาธุการด้วยเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ
อันนี้เป็นแบบ เบสิกสีครามเลยนะคะสวยๆเลย
ตั้งจิตตั้งใจนะครับ มีโอกาสได้ก็ส่งบุญ
ให้ดูตรงนี้
ในความใจบุญใจกุศลเด้อ้
โอ
นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้มีความสุขมีความเจริญการทำบุญทำทานหมั่นทำเถิด
สวยทุกผืนเลยค่ะ
เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขทุกสถานเด้ออย่าท้อถอยศรัทธานะหมั่นทำทาน
เล่นอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้
ผลบุญนั้นตามสนองมิหมองมัวแม้แต่ในชาตินี้ก็มีสุขนะครับบุญจะปลุกให้เราตื่นจากความชั่ว
อันนี้เป็นลายที่เจ้าของร้านเอามาให้เราดูนะคะ
ใครทำดีได้ดีเป็นของตัว
สวยมากค่ะ ดูลายนี้ค่ะ
นะครับจงละชั่วทำดีเถิด
ไม่ค่อยมีใครมี
ประเสริฐเอ่ยสาธุในบุญในกุศลนะครับ
เออสวยดี เราจะพับครึ่งก็ได้นะคะ
วันนี้กราบขอบคุณหลายๆที่ตั้งจิตตั้งใจได้เดินทางมา
นุกชอบผืนขนาดเท่านี้เพราะว่าเป็นผ้าพันคอผืนมันไม่ใหญ่มากแล้วก็นุ่มสบายใส่แล้วไม่คันคอไม่ระคายด้วย
ร่วมด้วยช่วยกันในการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้วันนี้เด้อ นะครับขอบคุณหลายๆทุกครอบครัวที่มีโอกาสได้เดินทางมา
ผ้านี่คือ นิ่มซักก็ซักง่ายๆแค่แบบขยี้น้ำนะคะ
เดินเชิญได้เลยนะครับหลายท่านว่าถามมาอยากทำบุญหมดที่เลยได้ไหม
แต่ว่าสีแต่ว่าที่นุกถูกใจนะคะนุกจะเอาลายนี้
ได้เช่นเดียวกันเพราะอะไรครับ นานๆจะได้มาสักครั้งหนึ่งนะครับ
นี่
นานๆจะมา เดี๋ยวเขียนชื่อเลยนะเขียนชื่อเลยนะครับ
นี่
นะครับขอบคุณหลายๆเด้อที่ตั้งจิตตั้งใจได้เดินทางมานะครับขอบคุณหลายๆนะครับในความใจบุญใจกุศล
สีนี้ สวยไหมคะ
นะมาในรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ
มันจะเป็นลายนี้
วันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อที่ตั้งจิตตั้งใจ นะครับมีโอกาส
ก็จะมีผ้าพันคอให้เลือก
วันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ตั้งจิตตั้งใจเดินทางมานะครับ
มีทั้งผ้าคลุมไหล่ด้วยแล้วก็ผ้าพันคอนะคะ อันนี้เป็น
ขอบคุณหลายๆก็
ผ้าคลุมไหล่
อนุโมทนาอาจารย์ได้เลยนะคร้ับพี่น้องญาติโยมที่มาด้วยนะครับบูชาดอกไม้เผื่อพระอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็ถวายพระอาจารย์นะครับเพื่อจะไปกราบคารวะบูชา
โอ ลายนี้แบบ มีให้เลือกเยอะแยะนะคะผ้าผ้าคลุมไหล่ โอ้ อู้ ดูลายนี้สิน่ารักมากสวยมาก
นะองค์หลวงพ่อคงหลวงพ่อบัวเขียวนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ตั้งจิตตั้งใจได้เดินทางมา
เห็นแค่สีก็แบบว้าวแล้วค่ะ ว้าว
อนุโมทนาบุญนะครับกับ
มีผ้าขาวม้าด้วยนะคะ
พี่น้องจากพลนาแก้วเด้อตำบลบ้านโพนพลนาแก้วสกลนครยกคุณคำแพงพันธุอ่อนคุณอักษรชัยพันธุอ่อนนางสาวลิสาเฉลยสาคุณวรรณา
สวยมาก
มาภูคำแล้วก็นางสาวพิมพิสาชัยเสนนะครับเดินทางมาจากนะครับตำบลบ้านโพนเด้ออำเภอโพนนาแก้วสกลนคร
กระเป๋าก็มีนะคะ สวยๆ
อุทิศส่วนกุศลให้แก่นายไมตรีพันธุอ่อนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายแล้วก็น้อมนำบุญกุศลให้แก่เทวดาประจำตัวด้วยสาธุในบุญในกุศลนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
ให้ดูร้านนี้คร่าวๆนะ ว้าว
ครับร่วมด้วยช่วยกันในการสั่งสมบุญนำความสุขด้วยช่วยกันนะครับขอบืคุณหลายๆ
อ มชุดคลุมสวย อันนี้คือเป็นงานฝีมือของชาวสกลนครนะคะ กว่าจะทอได้เป็นผ้าคราม เป็นผ้าย้อมคราม ส่วนผ้าพันคอเลือกได้เลยค่ะว่าชอบลายไหน มีให้
วันนี้ขอบคุณหลายๆที่ตั้งจิตตั้งใจได้เดินทางมาเด้
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะส่วนหนึ่ง ขายดีมากทัวร์มาลงครั้งหนึ่งนี้คือ
อ ทุกกำลังจิตกำลังใจเชิญเลยครับ
เห็นไหมคะ
มีโอกาสฝากชื่อฝากเสียงฝากเรียนฝากงานได้เลยเด้อ
อันนี้คือ เยอะมากคนเต็มหน้าร้านเลย
นะครับฝากชื่อไว้เป็นทุนฝากนามสกุลและชาวไทยพุทธเราร่วมแรงร่วมใจกันอย่างนี้แหละนะครับ เก้าสิบห้ากว่าเปอร์เซ็นต์ที่นับถือพุทธศาสนาเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากครับเป็นพลังที่จะทำให้เกิดความสุข ให้งามๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะ
ตอนนี้พี่อดิศรก็มาแล้วนะคะนุกทายว่านางจะชอบสีไหน
โตวันโตปีโตแข้งโตขาโตสติปัญญาเรียนหนังสือเก่งๆสมองปราดเปรื่องเด้อเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นเด็ก
นุกทายว่าต้องเอาสีนี้นะคะแน่ๆ อันนี้พี่เพื่อนคลีมาให้ดู อันนี้คือลายใหม่ทันสมัย
ครับ
น่ารักของครูบาอาจารย์
เอาอันนี้แหละครับ
สีสัน
ด้วยนะสา
ในโชว์ใส่เลยค่ะ
ธุ อนุโมทนาบุญกับครอบครัวอาศรีจันบุญโดยคุณสุภัตราศรีจันบุญเดินทางมาจากบนมาจากตำบลหมากแข้งนะครับ
เอาพันคอขึ้นโอ้โห
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรเด้อมาร่วมเป็นเจ้าภาพบูชากระเบื้องหลังคาพระวิหาร
ถ้าเอาหมวกออกนี่คือหล่อเลยนะคะ
หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อย
ครับ
อืม
บาทนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและ
ถูกใจลายนี้ไหมหรือว่าอยากได้ลายไหนเป็นพิเศษ
น้อมนำส่งบุญให้แก่เทวดาประจำตัวด้วยสาธุในบุญใน
อันนี้ก็สวยแล้วครับ
นุ่มไหมคะผ้า
กุศล เทวดาประจำตัวเมื่อได้รับบุญกุศลแล้วก็ขอให้เปิดโชคเปิดลาภเปิด
สุด
เป็นลาย
ความโชคดีมี
ยอดครับสุดยอด
เป็นลายคล้ายๆที่เราซื้อให้พี่หนูนาเลยเนาะลายนี้
ชัย ความเกษมเปรมปรีความ
ครับผม
แบบผ้านุ่มมาก
สุขมงคลแก่ครอบครัวศรีบุญจันทร์
ใช่นะฮะก็มาอุดหนุน
อือหือ
ศรีจันบุญด้วยเถ
กันได้นะครับที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะ
ิดอนุโมทนาบุญ
ใช
ครับ
กับครอบครั่วจันดีโดยคุณอัมพวันจันดี
ส่วนนกก็
นะครับ
แพงยัง
จะเป็น
จาก ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรเด้อมาร่วมเป็นเจ้าภาพบูชากระเบื้องหลังคาพระวิหารอีกหนึ่ง
ผืนนี้นะคะ ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวรีบไป
แผ่นหนึ่งร้อยบาท สาธุในบุญในกุศลนะครับ
ขึ้นรถก่อนนะครับ
ขอบคุณหลายๆ
บ๊ายบ
บ๊าย
เชิญครับ
าย
บาย
เขียนชื่อได้เลยนะครับ